กลับแล้วดอยขุนตาล ตอนนี้ลงมาที่ร้านค้าสวัสดิการ มากินข้าวเสร็จแล้ว เตรียมกลับนะครับ ไปขึ้นรถไฟกันต่อ เจออุโมงค์แล้ว อุโมงค์ขุนตาลยาว หนึ่งพันหกร้อยหก เซนติเมตร ตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอุโมงค์ขุนตาลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปเชียงใหม่ ตั๋วไปเชียงใหม่จะเปิดขายตอนเที่ยงครึ่ง แล้วก็รถจะมาถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ที่สถานีรถไฟขุนตาลนะครับ มาด้านหลังนิดนึงครับ จะมีห้องอาบน้ำ ไปอาบน้ำให้สดชื่นดีกว่า ไป บริการห้องอาบน้ำคนละยี่สิบบาทนะครับ ถึงสถานีเชียงใหม่แล้วครับ เรามาถึงนครชัยแอร์ สถานีอาเขตสองนะครับ แล้วก็เอากระเป๋ามาฝากนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวต่อ จะได้ลดภาระ ค่าฝากก็โอเคมากเลยครับ เล็กยี่สิบ ใหญ่สามสิบ เราขึ้นรถตอนทุ่มสี่สิบหก จ่ายไปสองใบห้าสิบบาทครับ ใบเล็กใบหนึ่งใบใหญ่ใบหนึ่ง ตอนนี้เราหลังจากไปขุนตาลมาเราก็มาประตูท่าแพ เรากำลังมาเดินในถนนคนเดินนะครับ